เห็นสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ตัวตึงของพรรคประชาชนออกมาพูดในลักษณะที่ว่าเลือกทางไหนก็ไม่พ้นโดนด่า หมายความว่าจะเลือกไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยก็คงไม่พ้นโดนด่า พรรคเลือกมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็คงไม่พ้นโดนด่า ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องท้าทายการตัดสินใจของพรรคประชาชน หรือว่าผู้บริหารพรรคประชาชนเองนั่นแหละว่าจะเลือกพรรคการเมืองที่มีลักษณะเทาๆ หรือว่าไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง หรือว่าจะเลือกพรรคที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัด มันเป็นวุฒิภาวะ มันเป็นความรู้ความสามารถการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรคนั่นแหละครับ ก็เลือกเอาเองก็แล้วกันว่าจะถูกด่าแบบไหน ถูกด่าแบบมีประโยชน์ หรือว่าถูกด่าแบบไร้สาระไร้เหตุผล สสวิโรจน์และผู้กรรมการบริหารพรรคประชาชนเลือกเอาเองครับ